ฝาแฝดแท้นั้นมียีนที่เหมือนกัน แต่มีลายนิ้วมือไม่เหมือนกัน รูปแบบของมัดหวาย สันนูน ก้นหอยอาจจะคล้ายกัน แต่แม้แต่นิ้วโป้งมือขวาของเราก็ไม่ได้มีรหัสพันธุกรรม และรูปแบบเหมือนกับนิ้วโป้งมือซ้าย ไม่มีใครบนโลกที่มีลายนิ้วมือเหมือนกัน ความเป็นไปได้ในเรื่องนั้นคือ 1 ใน 64,000 ล้าน ลองปลดล็อกโทรศัพท์ด้วย Touch ID โดยใช้นิ้วเดียวกันของอีกมือสิ ไม่ได้ผลหรอก หากดวงตาของคนเราเป็นกล้อง มันจะมีความละเอียด 140 เมกะพิกเซล พิกเซลพวกนี้ไม่ได้กระจายไปเหมือนกันในทุกส่วน ส่วนใหญ่จะอยู่ตรงศูนย์กลางของดวงตาที่มีตัวรับสีอยู่ประมาณ 200,000 ตัว โดยทางด้านข้างจะมีตัวรับน้อยกว่า เรามี cornea แบบเดียวกับที่ฉลามมี นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงเอามาใช้ปลูกถ่ายอวัยวะได้ และมองโลกผ่านทางดวงตาฉลาม คนที่ว่ายน้ำอยู่คนนั้นดูน่ากินจัง ร่างกายของคุณนั้นเลี้ยงยุงได้เป็นล้านตัวเลย ยุง1ตัวกัด1ครั้ง กินเลือดเข้าไปประมาณ 0.003 มิลลิลิตร กลั้นหายใจสิเวลาที่สะอึก มันอาจจะช่วยได้นะ เวลาที่คุณไม่ได้หายใจออก คุณจะสร้างระดับคาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายที่ทำให้กระบังลมกระตุก ทำให้เกิดการสะอึกนั่นเอง เวลาที่กระบังลมหดตัว มันทำให้การหายใจเข้าสั้นและกระชาก และมีลิ้นปิดเปิดอยู่ในช่องคอของเราอยู่ด้านหลังลิ้น พอมันปิดคุณจะได้ยินเสียงสะอึก ซึ่งเป็นเสียงที่ผู้ชายคนหนึ่งได้ยินมาเป็นเวลา 68 ปีไม่หยุด จากปี 1922 จนถึงปี 1990 ถือเป็นการสะอึกที่นานที่สุดในโลกที่เคยบันทึกได้ กว่าครึ่งหนึ่งของกระดูกของเราไปอยู่ที่ข้อเท้า เท้า มือ และข้อมือ ทุกวินาทีร่างกายของคนเราผลิตเซลล์ใหม่ 25 ล้านเซลล์ เรียกได้ว่าผลิตเซลล์มากกว่าจำนวนคนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาซะอีก และในเวลาแค่ 15 วินาทีเท่านั้น เราสามารถรับรู้ข้อมูลได้ดีกว่าเวลาที่มันถูกพิมพ์ลงมาอยู่บนกระดาษ นักวิจัยจากนอร์เวย์ได้ศึกษาเรื่องนี้กับนักศึกษาในมหาวิทยาลัย กลุ่มหนึ่งได้กระดาษที่มีข้อความพิมพ์ลงไป กลุ่มที่ 2 ได้ข้อมูลแบบเดียวกัน แต่อยู่บนจอคอมพิวเตอร์ในรูปแบบ PDF ผลออกมาว่ากระดาษนำไป 1 รูปแบบดิจิตอลได้ 0 กระดูกเป็นตัวยึดอวัยวะและกล้ามเนื้อของเรา และมันก็ยังช่วยควบคุมระดับแคลเซียมด้วย แคลเซียมสำคัญต่อเส้นประสาทและกล้ามเนื้อ ร่างกายของเราผลิตเองไม่ได้ และเราได้มาจากการกินอาหารเท่านั้น ถ้าเราไม่มีแคลเซียมเหลือ ร่างกายก็จะดึงแคลเซียมจากกระดูกมาให้อยู่ในระดับปกติ เราไม่มีกล้ามเนื้ออยู่ในนิ้ว นิ้วของเราทำอะไรได้หลายอย่างในวันวันหนึ่ง เปิดประตู เปิดฝากระปุก จับลูกบิด หมุนพวงมาลัย แต่เราสามารถขยับนิ้วได้เพราะมีกระดูกกับเส้นเอ็น กล้ามเนื้อในฝ่ามือก็ช่วยได้เยอะ ลำไส้เล็กของคนเรายาวกว่าร่างกายของเราถึง 4 เท่า ลำไส้เล็กยาวได้ถึง 7 เมตร ลองดึงออกมาวัดดูสิ ต่อมรับรสจะทำงานแย่ลงเมื่อเราอายุมากขึ้น เช่นเดียวกับการมองเห็นและการได้ยิน เมื่อเราแก่ตัวลง ต่อมรับรสจะสร้างขึ้นใหม่ช้าลง ดังนั้นทั้งช็อกโกแลต พิซซ่า พาสต้าซอสแสนอร่อย มันก็จะเปลี่ยนรสชาติไปเล็กน้อย การสัมผัส การได้ยิน การได้กลิ่น รสชาติ และการมองเห็น ประสาทสัมผัสทั้ง 5 นี้คือพื้นฐาน แต่เรายังมีอีกสัมผัสหนึ่งที่เรียกว่าการรับรู้อากัปกิริยา มันทำให้เรารู้ว่าส่วนต่างๆของร่างกายของเราอยู่ตรงไหน ยกตัวอย่างเช่น ปลาหมึกยักษ์ไม่มีประสาทสัมผัสแบบนี้ หากหนวดของมันอยู่ที่จุดที่มันมองไม่เห็น มันก็จะไม่รู้ว่ามันมีหนวด มากกว่าครึ่งหนึ่งของสมองของเราทำมาจากไขมัน และกรดไขมันก็สำคัญต่อการพัฒนาและการทำงานของเส้นประสาท เมื่อเราลดน้ำหนักหรือน้ำหนักขึ้น เซลล์ไขมันไม่ได้หายไปไหน มันจะแค่เปลี่ยนขนาด เวลาเราน้ำหนักขึ้น ร่างกายของเราจะเก็บกักไลปิดที่เพิ่มขึ้นมา ไลปิดนี้เป็นสารที่เหมือนกับไขมันที่เราไม่ได้ใช้ในเซลล์ไขมัน ก็เลยทำให้มันขยายใหญ่ขึ้น เมื่อเราลดน้ำหนัก เซลล์ก็หดลง ดังนั้นคนสองคนสามารถมีรูปร่างพอๆกัน แต่ความแตกต่างที่เห็นชัดของตัวเลขเลยก็คือเซลล์ไขมัน พยายามลดน้ำหนักอยู่หรอ คุณต้องคลิกเมาส์ 10 ล้านครั้งเพื่อเผาผลาญได้ 1 แคลอรี่ และมันจะใช้เวลาแค่ 11 วันครึ่งเท่านั้น การโดนกระดาษบาดนั้นเจ็บยิ่งกว่าโดนอย่างอื่นบาด ปกติแล้วแผลแบบนี้จะไม่มีเลือดออก ดังนั้นปลายประสาทจึงถูกทำให้ระคายเคือง เพราะว่ามันเปิดและสัมผัสกับอากาศ และปกติเราจะบาดตรงปลายนิ้ว ตรงนั้นยิ่งมีต่อมรับความเจ็บปวดมากกว่าส่วนอื่นของร่างกายอีก วงจรของสมองที่เราได้พบเจอตอนนอนหลับนั้น ยังเกิดขึ้นอยู่แม้แต่ตอนที่เราตื่น แต่เป็นระยะเวลาสั้นกว่า และแบ่งเป็นส่วนที่เล็กกว่า แปลว่าในขณะที่บางส่วนของสมองของเรายัง active ส่วนอื่นนั้นนอนหลับอยู่ตลอด มนุษย์ โอพอสซัม และไพรเมตเป็นสายพันธุ์เดียวที่มีนิ้วหัวแม่มือเอาไว้จับกับ 4 นิ้วที่เหลือได้ และในบรรดา 3 สายพันธุ์นี้ โอพอสซัมเป็นสัตว์ประเภทเดียวที่ไม่มีเล็บมือ เมื่อเราออกกำลังกาย ไขมันที่คุณเผาผลาญไปจะเอาไปเมตาบอไลซ์และเปลี่ยนเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ พลังงานและน้ำ นั่นแปลว่าคุณหายใจเอาไขมันที่สูญสลายไปออกมา การใช้ไหมขัดฟันมีผลทางบวกกับความจำของเรา มันป้องกันปัญหาโรคเหงือก ซึ่งจะป้องกันโรคหลอดเลือดตีบได้ในภายหลัง มันก็เลยช่วยเรื่องปัญหาความจำไปด้วย หมากฝรั่งก็ช่วยเรื่องการจำได้ด้วย และช่วยให้คุณทำงานที่คุณต้องใช้สมาธิให้ลุล่วงได้ดีกว่าคาเฟอีนซะอีก มีกล้ามเนื้อ 600 มัดในร่างกายของเราทั้งหมด แต่ยังน้อยกว่ากล้ามเนื้อในงวงช้างที่มีถึง 40,000 มัด ในร่างกายของมนุษย์เรามีแบคทีเรียมากกว่าเซลล์ถึง 10 เท่า เพราะว่าเซลล์ของเรามีขนาดใหญ่กว่า มันก็เลยกินพื้นที่มากกว่า และมีสิ่งมีชีวิตก่อตัวขึ้นบนร่างกายของมนุษย์เรามากกว่าจำนวนคนบนโลกของเราซะอีก 99% ของจุลินทรีย์อาศัยอยู่ในร่างกายของเรานี่แหละ แต่วิทยาศาสตร์ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวกมันเลย หากคุณออกกำลังกาย 4 ชั่วโมงหลังจากเรียนหนังสือมา มันจะช่วยให้สมองของคุณจำข้อมูลที่เรียนมาได้ การออกกำลังกายจะปล่อยโปรตีนที่กระตุ้นบริเวณนั้นในสมองที่เกี่ยวข้องกับความจำ พวกเซรั่มใส่ผม ไดร์เป่าผม และอะไรก็ตามที่เราประโคมใส่ผม เมื่อต้องการทำให้ผมอยู่ทรง ไม่แห้งพันกัน ช่วยแก้อาการผมแปรงยากและจัดทรงได้ยาก นักวิทยาศาสตร์พบว่ามีการกลายพันธุ์ในยีน 3 ตัว ที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่ากลุ่มอาการผมสางไม่ออก มาเป็นเรื่องของยีนไม่ได้แปลว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณใช้นั้นผิดปกติ ประมาณ 13% ของชีวิตคนเรา เราใช้ไปในการปล่อยเบลอ มันเกิดขึ้นกับทุกคน 1 นาทีนี้เราอยู่นี่ ใช้ชีวิต ทำนู่นทำนี่ รู้ตัวอีกที เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราทำอะไรไปนะ ร่างกายของเรามีเซลล์ 37 ล้านล้านเซลล์ มากกว่าครึ่ง ซึ่งก็คือ 25 ล้านล้านเซลล์นั้น เป็นเซลล์เม็ดเลือดแดง แต่ละเซลล์เม็ดเลือดแดงใช้เวลาแค่ 20 วินาทีในการเดินทางไปจนทั่วร่างกายของเรา เราไม่สามารถกลืนและหายใจได้ในเวลาเดียวกัน ของเหลว อาหารที่เรากลืนและอากาศนั้นเดินทางลงไปในลำคอในเส้นทางเดียวกัน ดังนั้นเส้นทางที่พาไปยังปอดก็เลยต้องปิดไว้เวลามีอาหารลงมา มันจะได้ไม่เลี้ยวไปผิดทาง การออกไปเจอผู้คนและพูดคุย หรือแม้แต่การกินกาแฟกับเพื่อน มีผลทางบวกไม่ใช่แค่ด้านอารมณ์เท่านั้น แต่มีการวิจัยหลายงานแสดงให้เห็นว่าคนที่มีมนุษยสัมพันธ์เข้าสังคมเรื่อยๆ และมีเพื่อนสนิทจะมีอายุที่ยืนยาวกว่า การอาบน้ำไม่ได้เป็นแค่เรื่องสุขอนามัย มันเป็นวิธีที่ดีในการกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ด้วย มีการวิจัยในปี 2012 งานหนึ่ง ที่เอาอาสาสมัครที่ต้องแก้ไขปัญหาที่ต้องใช้ความคิดมากๆ ระหว่างในช่วงที่พัก บางคนมีงานที่ต้องแก้ไขด่วนๆ ขณะที่คนอื่นมีงานง่ายๆ ที่ทำให้ใจลอยได้ง่ายๆ อย่างเช่นการไปอาบน้ำ กลุ่มที่2กลับทำได้ดีกว่า ดังนั้นหากคุณต้องแก้ไขปัญหายากๆ ให้ออกไปเดิน อาบน้ำ ล้างจาน โดยไม่ให้มีเสียงพื้นหลังมารบกวน เราจำไวกว่าสถิติที่ยูเซนโบลต์ทำได้ถึง 4 เท่าครึ่ง มากถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไวกว่าเสือชีต้าที่เป็นสัตว์บกที่วิ่งไวที่สุดในโลก มันวิ่งได้เร็ว 115 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่การจามของเราเนี่ยลอยไปได้ไกลถึง 6 เมตร เรามีอวัยวะอยู่ชิ้นเดียวที่สามารถงอกใหม่และรักษาตัวเองได้ นั่นก็คือตับ ขนาดของตับเปลี่ยนไปเมื่อวันผ่านไป นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาพวกหนู และเห็นว่าตับของพวกมันสามารถหดหรือบวมขึ้นได้ สูงสุดถึง 40% ขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่ทำระหว่างวัน พวกเขาคาดว่าตับสามารถขยายหรือหดตัวได้ราวๆ 20% ระหว่างกลางวันและกลางคืน แปลว่ามันไม่ทำงานมากนักในตอนดึก สมองของเรามีความสามารถชนิดที่ต้องอึ้งและสามารถจำใบหน้าได้ราวๆ 5,000 ใบหน้าที่ต่างกัน เซลล์โครงกระดูกนั้นเปลี่ยนไปเรื่อยๆและงอกใหม่ได้ตลอด นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณจะมีกระดูกใหม่ในเวลา 10 ปี แต่มันจะชะลอลงเมื่อเราแก่ตัวขึ้น ซึ่งจะทำให้กระบวนการกระดูกงอกใหม่นี้ใช้เวลานานขึ้น ทำให้กระดูกบางและเปราะลง การได้ยินของเราก็จะแย่ลงหลังจากที่กินมื้อเที่ยงมาอย่างเต็มที่ บางคนได้ยินเสียงวิ้งวิ้งแปลกๆในหู หลังจากกินอาหารมื้อใหญ่มา อาหารและเครื่องดื่มบางชนิดส่งผลต่อระดับของเหลวที่เรามีในหูชั้นใน ซึ่งทำให้มันส่งเสียงวิ้งออกมา เส้นผมและขนช่วยสิ่งแวดล้อมได้เวลามันสกปรก มันจะให้ประโยชน์เล็กๆน้อยๆกับบรรยากาศ เพราะว่ามันดูดซับโอโซนที่เป็นมลพิษในอากาศไว้ การกินอาหารอิ่มเต็มที่แล้วไปว่ายน้ำนั้นเป็นอันตรายอย่างมากจริงหรือไม่ ไม่จริง ความเชื่อนี้เกิดขึ้นมาเพราะว่าการย่อยอาหารของเราเปลี่ยนการเดินเลือดจากกล้ามเนื้อไปที่กระเพาะ และบางคนคิดว่าการว่ายน้ำจะไปห้ามไม่ให้เลือดไปที่นั่น ทำให้เกิดตะคริวที่เจ็บและรุนแรง และก็อาจเป็นอันตรายตอนว่ายน้ำได้ ซึ่งไม่จริงเลย เพราะว่าเลือดไม่ได้เปลี่ยนทางเดินเยอะมากพอที่จะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ขนาดนั้นได้ ฉะนั้นกลับลงน้ำกันเลย คนที่มีตาสีฟ้าอาจจะเกี่ยวข้อง หรืออย่างน้อยก็มีบรรพบุรุษย้อนไปไกลและมีตาสีฟ้า ซึ่งพวกเขามีญาติร่วมกัน บรรพบุรุษเหล่านั้นมีชีวิตอยู่เมื่อ 6,000 ถึง 10,000 ปีก่อน และยีนก็กลายพันธุ์ไป เพราะก่อนหน้านั้นคนเรามีตาสีน้ำตาลหลายเฉดนั่นเอง